สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่งานหมีทะเลมาเสิร์ฟนะจัดรอบที่สองแล้ววันนี้ร้านค้าเพียบเลยเดี๋ยวจะพาไปตะลุยกินในงานกัน
ฮ่องกงในกบนะคะร้านนี้เป็น้เป็ดย่างนะคะอยากจะซื้อไปแช่เป็ดก็ได้หรือว่าจะเอาเป็น
นี่ฮะให้ดูแต่ละอย่างโอ แต่ละอย่างคือน่ากินวันนี้มีต้มอึ่งมาด้วยใช่ไหมจ๊ะพี่ออส
วันนี้มีนี่ครับ
เป็ดเปล่ากลับบ้านก็ได้เลย ร้านนี้หิ้วกลับบ้านง่ายๆ หรืออยากจะนั่งกิน
โอ้
อึ่งไข่ทุกตัวเลยพี่
ในงานเชิญได้นะคะ
อ่า
เป็ดย่างฮ่องกงในกบเนาะ
แบบไข่เน้นๆ เดี๋ยวมาได้
อีกหนึ่งร้าน
ยอด
เลยครับเดี๋ยวลองชิมได้เลย
ถัดมาค่ะร้านป้ากาอาหารคนสั่งนะคะ
ได้ครับผมอันนี้ อึ่งไข่นี่ไม่ได้มาทำส้มตำนะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันบ้างนะแป๊บหนึ่งนะคะ
จะเป็นคล้ายๆกับต้มแซ่บเนาะใช่ไหม
ใช่
นึกว่าจะตำส้มตำอึ่งไข่ซะหน่อย
ตำไปมันก็แตกหมดดิพี่แบงค์
ดูหมูกรอบเลยครับ หมูกรอบโคตรน่ากินอ่ะ
อ่ะร้านนี้นะคะก็จะมีเป็นอส่วนนะคะที่นำมาโชว์อยู่นะคือน่ากินมากๆ
นี่ให้ดูหมูกรอบที่นี่ นี่ทอดมาร้อนๆใหม่ๆเลยนะทุกคนนะ
และให้ดูกุ้งสดกุ้งสดคือตัวใหญ่มาก
เลยมีเป็นแมงกะพรุนนะคะกับน้ำ
อ่า
อันนี้แกะเปลือกแล้วด้วยนะเนี่ย
จิ้มรสแซ่บนะคะนะคะหมูกระทะหาดวอนร้านนี้มาจากบางแสนนะคะ
โอ้ดู อึ่งตัวใหญ่มาก
เป็นร้านที่แต่ละเมนูคือน่ากินมากๆเลยนะคะแล้วก็เรียกว่า
โอ้ เฮ้ย จ่ออย่างนี้เลยเหรอ
คือหมูกรอบนะคะดีมากแล้วก็ยำ
น่ากลัว จ่ออย่างนี้เหรอเนี่ย
ใช่พี่ดู
ต่างๆพวกยำทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลานะคะปูม้า
อ๋อแหวกอย่างนี้เหรออุ้ย อุ้ย อุ้ยน่ากินน่ากิน
ตื่นเต้นไม่ใช่อะไรไม่เคยกิน
มาหมดน่าทานมากๆเลย อันนี้ลองมาดูได้เขามีเมนูให้เลือกหลากหลายเมนูมากๆเลยไม่ว่า
น่ากินทำไมทำหน้ากันนะเพื่อน
ไม่มันร้อนมันร้อน
จะเป็นยำสามไข่ที่บอกไปแล้ว
ครับ
ร้อนร้อนแบบนี้ต้องน้ำสดชื่น
เมื่อกี้เนี่ยไข่ปูไข่ปลานะคะไข่แมงดาต้องเข้าสุดๆ
ดูกินน้ำไปตั้งเยอะเนื้อไม่ลดเลย
เออ
หรือว่าจะต้องลองเลยต้องลองเลยเป็นแบบหอย
มันจะมีเฉพาะฤดูนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
นางรมยักษ์อร่อยมากๆนะคะ
คือก็จะมาขายเฉพาะในงานนี้เท่านั้นครับ
ลองมาชิมนะคือเห็นแล้วมันต้องโดนนะคะ
อ๋อ โอ้ ต้มอึ่งครั้งแรกในชีวิตฮะ
ต้องโดนแล้ว อ่ะไปกันต่อค่ะ
ตัวใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้นะครับอือหือดูดู
อยู่จ้ะเนาะเดี๋ยวอีกครู่นึงมาเจอกันในช่วงของพิธีเปิดนะคะ
นี่นี่แจมดูร้านนี้ดูแม่ค้าเนี่ย แม่ค้าควบสองร้านเลยดูดิ
หลังจากนี้เราก็จะมีในเรื่องของเสียงเพลงเพราะๆนะคะอยู่ด้วยกันตลอดไปถึงช่วง
แม่ค้าขายสองร้านนะครับผมนี่แม่ค้าตัวจริงอยู่ไหน
จริงๆแล้วอันนี้คือร้านเราแต่ไม่ใช่ร้านพี่เขา
เวลาประมาณสี่ทุ่มเลยเอาละค่ะเดี๋ยว
นี่ฮะให้ดูบรรยากาศ
ผัดเขาให้หมดเป็นโพรงหมดแล้ว
เจ๊แขกยังไม่เปิดเตาเลยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูป
ลูกค้ามาแบบโอ้โห
ไม่เคยเจอภาพนี้มาสองเดือนแล้ว
<laughs> จัด
ขอหน่อยหนึ่งนะ
จัดเต็มคาราเบลมาก
แป๊บหนึ่ง ดีนะเอาชุดเต็มมา
<laughs> โอ้โห
ให้อีช้อยมาตายเอาดาบหน้า
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้แถว
แป๊บหนึ่งสี่
แถวแถวโคตรยาว เมื่อกี้มายังไม่มีแถวเลย
สวัสดีพัทยา Welcome hello mister ไอชอบถาม
โอ้แจหวานเจี๊ยบ
อะไรวะเนี่ย แจมอ้าปาก แต่พี่ป้อน
โอ้โหแล้วดูดิเสียสละให้ตัวใหญ่เลยนะหวานเจี๊ยบ
นี่คือการกินต้มอึ่งครั้งแรกของพวกเราสองคนนะครับ
ว้ายต้มมึง
ครั้งแรกในชีวิต
กินเฮ้ยเจ๊แขกกินเป็นนะฮะ
ไม่แปดหกอุ้ย
ผมป้อนผมป้อนผมป้อน
อุ้ยพี่
ป้อนป้อนเอาเลย
อุ้ยเอาจริงนะอยากกินนะ
เฮ้ยผมกินไม่เป็นเอาสอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
วิธีการกินอึ่งหน้านี้นะคะอึ่งหน้านี้จะมีไข่เยอะค่ะ
โอ้ย
ว้ายฉีกขามันฉีกขามันสิ
อุ้ย อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
กินไก่ด้วยกินไก่ด้วยเจ๊
อุ้ย ไข่ด้วยเจ๊ไข่ด้วย
พี่มันต้องทำแหลกก่อนนะ
เอาเลยพี่ทั้ง
มันคือของโปรดหนูเลยอ่ะ
ทั้งตัวเลยเอาเลยจัดเลย
จัดเลยจัดเลย
อืม
จะได้มีพลังจะได้มีพลัง
กระดูกกรอบมาก
อะไรเจ๊อ้าว ไป
มันคือคอนเทนต์เหรอ
อ่าไปเลยเจ๊ไม่ผมไม่ผมไม่เคยกินไงครั้งแรกกินให้ดูก่อน อันนี้คือกินให้ดูนะอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอเค เจ๊แขกกินได้ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยน่าอร่อยว่ะ แล้วแบบมีนบ้างอ่ะ น่าอร่อยแจ่ม
พี่ทำหน้านิ่งคือ
เคยทานแล้วจ้ะ
เหรอ
ที่บ้านเมืองกาญจะออกนะคะแล้วเขาก็เอามาต้มต้มยำคืออร่อยมากหูต้มยำอร่อยมากเลยอะ
อ๋อ ครั้งแรกครับ
เดี๋ยวก่อนมันต้องกินอะไรอ่ะพี่แบงค์
กินได้เลยกินได้ทั้งตัว
กัดเลย
กินทั้งตัวไหม ทั้งตัวไหม
คิดว่าสวยนะเนี่ย
กินได้หมด
เอออันเนี้ยกระดูกมันจะกรอบอยู่แล้วถ้าพี่เคี้ยวได้ก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของพี่มาก
อาแจม อาปากอาปาก
ไม่แต่ขอจำขอฉีกได้ไหมไม่เอาตรงหัวมันได้ไหมอ่ะ
ยังไม่ปลด
อาปาก
skill เลยอะ
<laughs> ไปเลย
เอาขอหางขอหางขอหางไม่เอาหัว
อาแจมถือเองแจมถือเอง
แรงมากคำว่าแบตหมดคือแรงมาก
ต้มอึ่งครั้งแรกในชีวิต โอ้โหไข่เต็มท้อง
เฮ้ยพี่เนี่ยคือมันมีแค่หน้านี้หน้าเดียวนะ
เอาเลย
เอาโอเค
เอ้ย นี่
เป็นไง
เป็นไงเด็ดไหม
ไม่มันมันมันไม่คาว
รอ
ต้องหลับตากินอย่าไปนึกถึงภาพมันจริงได้ได้เลย
จริงไหมเนี่ย นี่เรากินท่ามกลางสาธารณชนนะครับนี่ดู
แผ่นกล้องไป
ทุกคนกำลังลุ้นเรากินต้มอึ่งอยู่
<laughs>
โอ้แล้วนึงแจมเฮ้ยพี่เอาตัวใหญ่ได้ไหมนี่ตัวใหญ่มากแป๊บนึงนะ มันต้องกินยังไงวะเอาไข่ออกมาเหรอ
เอาปิ้นไข่ออกมาอ่าแล้วอย่าไปมองตับไตไส้พุงมัน
อืม
ต้องหลับตากิน
ไหนๆก็มายืนถิ่นเก่าแล้วขออนุญาต
มันคือไข่ปลา
ใช่มันจะแบบมัน
พ่อคำขวัญก่อน
คือไข่ปลา
ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อย
ต้องต้มน้ำ ต้องต้มน้ำซุปตาม
ๆอ่ะ
หวานแต่สารดีประเพณีวิ่งกวาด
สุดยอดเฮ้ยต้มอร่อย
ใช่เขาต้มไม่ขาว
ต้มอร่อยต้มอร่อย
signature ของเจ๊แขกเขาจะแบบกรอบข้างนอกข้างในฉ่ำๆ
ไส้เยอะเนาะ
ใช
ไส้เยอะแล้วร้อนด้วยตอนนี้แจมกินก่อนเลย
่ ได้ได้ได้ อ่ะ
เป็นไง
อือหื
โอ้โ
โอ
อ้
ห
ร้อน
โอ้
นี่ครับมะพร้าวเน้นๆนะอันนี้
โอ้ยกูเว้นหัวกูกินต้มอึ่งไปหรือเปล่าวะ
<laughs> นี่ฮะนี่จะเป็นร้านหมูทอดแม่ตุ่มนะครับสวัสดีจ้าคุณแม่จ๋า วันนี้คุณแม่มากี่โลจ้ะแม่ สองร้อยห้าสิบโลนะทุกคนดูรถพ่วงซุดไปแล้วเมื่อเช้าบอกว่าโช้คพัง <laughs> อันนี้คือสั่งมากี่บาทเพื่อนกี่พวงเนี่ย
อ่าพวงเดียวแต่ว่าพิเศษอ่ากระเทียมกับพริก เน้นกินกระเทียม
<laughs> ได้ไหมเนี่ย
ไม่อันนี้คือเอาพริกกลับไปปลูกที่บ้านต่อได้เลย
<laughs>
หมูทอดนะครับหมูพวงทอดแม่ตุ่มนะพิเศษกระเทียมกับพริกขี้หนู
ใช่จริงๆร้านนี้เป็นร้านแรกๆเลยนะที่เราไปถ่ายด้วยกัน
ใช่
ใช่เฮ้ยอะไรกินเลยแซม แซมกินหมูพี่กินกระเทียม
กระเทียมกรอบมาก
อือ
อืม
<laughs> ลูกโดด
เน้นๆ
พริกขี้หนู นี่ดูหมูชิ้นใหญ่ๆครับผมนี่แซม
นะ
อื้อหือ
สะใจเพื่อน สุดยอด
ที่เด็ดเลยคือกระเทียมเจียว
นี่ครับผมพริกตาแดงอืม
โอ้โห
โอ้โหดูคนต่อคิวทุกคน
ร้านน้ำสดชื่นนะคะคือ
โอ้โห คิวเยอะมาก
อันนี้คือวันนี้มาพันสองร้อยกระป๋องหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมดแล้ว
ร้าน น้ำลำไยสดนะคะเป็นร้านน้ำลำไยสดร้านนี้เนี่ยโอ้โห
พันได้จากไหนสองร้อยกระป๋องไม่เหรอ
เออเขาจะมีเป็นน้ำลำ
เอาสรุปว่ากี่กระป๋อง
พันพันกว่าเป็นพันแล้ววันนี้
สด
อ๋อ
อันนี้ของผมมันแบบธรรมดานะนี่คือเจ็ดสิบเก้าบาท
นี่
ลำไยครึ่งถ้วย
ของแจมเป็นแบบเนื้อเน้นๆอันนี้ไม่ใช่น้ำลำไยนะลำไยกระป๋อง
โอเค โอเคเราอยู่กันต่อนะคะบริเวณข้างเวทีนะคะชื่อร้านขาหมูหมั่นโถค่ะ
<laughs> ว่าจะเป็นลำไยสดอ่าลำไยสดกระป๋องนะสดชื่นแน่นอน เปิดก่อน อ่า
โอ้โหดู
โทนโทนโทน
มาชนชนชลบุรี
สอโอคายโอนะคะจากตลาดจีนช่างแหวร้านนี้มีขาหมู
บุรี อ่าอืมสดชื่น
นะคะหมั่นโถมีคากินะคะ
หวานกำลังดี
หรือว่าจะแบบจะเป็นขาได้
แก้เผ็ดเนาะ
เด็ดมาก
ใหญ่เนื้อขามีขายหมดนะคะ อยากให้ลองมาชิมเนาะลองมาชิมดูหรือ
โอ้
อะไร
เพื่อเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย
ว่าใครที่แบบว่าอยากจะเอาเอ่อ
ลำบากกว่าเดิมอีก
มา
ขาหมูไปกินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเชิญได้หรือว่าจะมี
นี่ร้านต้มอึ่งอยู่นี่ ไป
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงานหมีทะเลมาเสิร์ฟนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนะคะที่หน้าห้าง Central pattaya นะคะใครไม่มานะคะบอกเลยโคตรเชยกระเทยบอก
อุ้ยหูดับไปแล้ว
นี่ฮะราดน้ำจิ้มไปแบบนี้ครับโอ้โห ดูพอราดน้ำจิ้มแล้วตัวใหญ่มากเธอโอ้ไปฮะ
เธอ กามค้างแน่งานนี้ไป
ไปลุย โอ้โหเอาไปเข้า
หืม
<laughs> ตัวใหญ่จริงดูเนื้อหอยดิทุกคนเขามาเต็มฝาเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่นะ อันนี้เป็นหอยจ้อปูนะทุกคนโหอันนี้สั่งไซส์จัมโบ้มาไส้ปูทะลักมาก
โอ้โหดู เป็นกันเชียงเน้นๆแบบนี้เลยนะครับร้านนี้ชื่อหอยจ้อปูแม่วันนานะฮะอยากให้ดูแถวก่อน แถวคือยาวแบบนี้เลยทุกคนแถวยาวมาก อือหือ
อืม
ให้ดูปู
อันเนี้ยเขาจะขายเป็นเส้นนะเส้นละสองร้อยห้าสิบตกลูกละห้าสิบบาทเนาะมีห้าลูก
ใช่ลูกละห้าสิบบาทคือเขาคัดเป็นกันเชียงเน้นๆแบบนี้เลยนะฮะกล้องไม่โฟกัสแล้วมืด <laughs> อันนี้ถ่ายแบบเรียวๆให้ดูเลย
เนี่ยแค่ปูแน่นๆ
ใช่ฮะ อือหือ
โอ้โห ร้อนจริง
<laughs> ไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มแล้วทุกคนจริงๆเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
นี่ทุกคนดับร้อนจะกินทั้งทีต้องกินเป็นถังไม่ใช่ถังด้วยกระติก
<laughs> เป็นกระติกยักษ์อันนี้เป็นไมโลภูเขาไฟนะไม่ใช่ภูเขาไฟธรรมดาภูเขาไฟยักษ์อีกทีนึงอ่ะ
ใช่ เธอว่าหมดถังนี้ประมาณกี่แคล
<laughs> ไม่รู้ไม่นับมากินแล้วก่อน <laughs> อือหือ
อืม แต่ชอบตรงนี้หวานกำลังดีนะไม่หวานไปร้อนๆนะกินแล้วสดชื่นเลย
นี่เขาใส่โรยผงมาเป็นกระสอบเลยอย่างเงี้ย
ใช่
เขาเอากระสอบเทราดเข้าไปเลยแบบเนี้ย
ไม่นี่คือแบ่งกินทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจริงๆเยอะจริง
<laughs> ใช่ <laughs> เออ นี่ครับใครอยากมากินนะไมโลรถโรงเรียนนะครับอยู่ที่งานหมีทะเลมาเสิร์ฟนะฮะ
ไปทุกคนเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนจริงๆร้านนะมีเกือบร้อยร้านเลยนะงานเราจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนเลยนะลานกิจกรรม Central pattaya ฝั่งชายหาดนะทุกคนมากันได้เลยอันเนี้ยคนเยอะมากแนะนำว่าให้มาตั้งแต่สี่โมงเย็นร้อนหน่อยแต่ได้
คือที่เราแบบว่า <laughs> ถ่ายตั้งแต่มืดตั้งแต่กลางวันยันมืดแล้วแบบว่าได้ร้านแค่นี้คนต่อคิวเยอะไง
ใช่ ใช่ตอนนี้เหงื่อซกไปหมดแล้วแนะนำมาตั้งแต่สี่โมงรับรองร้อนหน่อยแต่พุงแตกแน่นอน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ไปก่อน
ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปกินให้หมดก่อนตอนนี้
<laughs>